เสื่องตาดูเวลาแล้วนี่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ จริงๆแล้วผมมีประเด็นร้อนอีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องราวของการขโมยไฟฟ้าใช้ขุดบิตคอยน์ครับ นะฮะ เป็นช่วงของการขยายประเด็นแต่ว่าดูเวลาแล้วไม่น่าจะพอครับก็เลยขอโดดข้ามไปนะครับไปที่ทางด้านนพพรวิเคราะห์ครับ เมื่อวานนี้ ในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ครับเราได้พูดถึงสาเหตุที่ทางด้านคุณชัชชาตินะฮะชนะแบบแลนด์สไลด์คะแนนเสียง 1,400,000 เกือบ 1,400,000 เป็นการชนะแบบถล่มทลายโดยทางด้าน Workpoint ทีมการเมืองของ Workpoint ได้มีการวิเคราะห์เอาไว้บอกว่า 10 สาเหตุนะครับที่ทำให้ชัชชาติชนะแบบถล่มทลายนะครับ เมื่อวานนี้เราวิเคราะห์ไปแล้วครับวันนี้ครับ เราจะมาวิเคราะห์ว่าทำไม พลังประชารัฐถึงพ่ายยับในครั้งนี้ครับเพราะว่า ตัวแทนของฝั่ง ภาษาสื่อเขาใช้ว่าตัวแทนของฝั่งอนุรักษ์4คนนะครับ เอา4คนนี้เอาคะแนนมานับรวมกันก็ยังไม่ถึงครึ่งของคุณชัชชาติครับ และมีหนำซ้ำสกนะครับสก ก็ยังพ่ายยับอีกเพราะว่าสกนี้กลายเป็นของพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกลนี้เป็นจำนวนมากครับ ก็เลยมีคำถามว่าทำไมพลังประชารัฐจึงแพ้ยับอย่างนี้ครับ โดยทางด้าน หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ครับได้มีการนำเสนอเรื่องนี้ครับนะฮะเบื้องหลังพปชร.แพ้ยับครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามครับ โดยทางด้านผสดร.ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นะครับนพดลกนิกาผอ.ซุปเปอร์โพลถอดสมการคณิตศาสตร์วิเคราะห์สาเหตุที่พลังประชารัฐปราชัยศึกเลือกตั้งกทม.ประชาชนเบื่อหน่ายครับไม่ใช้ข้อมูลวิทยาศาสตร์ยึดติดอำนาจนิยมเตือนถ้าเผื่อไม่ปรับตัวเสี่ยงแพ้แบบหมดรูปในการเลือกตั้งครั้งใหญ่ครับนี่เป็นคำเตือนจากทางด้านผส.ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ก็คือดอกเตอร์นพดลกนิกาครับ ซึ่งก็เป็นผู้ในการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลวิเคราะห์ภายหลังจากที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ได้คะแนนเลือกตั้งผู้ว่ากทมเกินกว่า 1,300,000 ครับสอดคล้องกับผลของการประมาณการของซุปเปอร์โพลที่มีการแพร่หลังปิดหีบเลือกตั้งทันทีว่านายชัชชาติจะได้คะแนนอยู่ระหว่างครับนี่เป็นซุปเปอร์โพลนะครับวิเคราะห์เลยครับล่วงหน้าเลยว่าชัชชาติจะได้คะแนนประมาณ1 ล้านถึง1,500,000ครับที่หลายคนมองว่าเป็นชัยชนะแบบแลนด์สไลด์หรือว่าแบบถล่มทลายที่ชัชชาติและก็พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลสามารถยึดครองใจคนกรุงเทพที่เทคะแนนให้ครับ ทีนี้หากวิเคราะห์เชิงตัวเลขอย่างเดียวจะพบร่องรอยของการแบ่งขั้วที่ผ่านมาเป็น10ปียังคงมีอยู่ครับ ฝ่ายชนะก็จะได้ประมาณเท่าเดิมคือ1ล้านกว่าคะแนน จะเห็นได้ว่าฝ่ายที่แพ้ในส่วนของรัฐบาลรวมคะแนนกันแล้วก็มีเท่าๆเดิม นะฮะด้วยสมการคณิตศาสตร์ขั้นต้นคือผลรวมของคะแนนฝ่ายรัฐบาลที่ได้กับคะแนนที่หายไปเพราะไม่ได้ออกไปใช้สิทธิ์ด้วยเหตุผลบางประการอย่างเช่นเบื่อหน่ายส่ายหัวกับการตัดสินใจส่งตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐที่ขาดความเอาใจใส่ต่อเสียงประชาชนและก็ไม่ได้ใช้ข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ผ่านเครื่องมือใหม่ยุคปฏิวัติเทคโนโลยีดิจิทัลมาตัดสินใจเลยครับแต่ว่ากลับตัดสินใจแบบ เรียกว่าแบบดั้งเดิมแบบโบราณครับ อิงกับอำนาจนิยมและก็อิทธิพลทางการเมืองยังคิดแบบเดิมๆแต่หวังผลให้เกิดแบบใหม่ครับคิดแบบเดิมแต่ว่าให้เกิดแบบใหม่มันจะเป็นไปได้อย่างไรคิดแบบเดิมผลออกมาก็เป็นแบบเดิมครับ รวมถึงปัญหาภาพลักษณ์ที่คนกรุงเทพมหานครรับไม่ได้จึงทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งฝ่ายรัฐบาลจำนวนมากไม่ออกไปใช้สิทธิ์และก็บางส่วนไปเทคะแนนให้แก่นายชัชชาติสิทธิพันธ์และก็นายวิโรจน์ลัคนาอดิศรครับ ดังนั้นถ้าเผื่อพรรคพลังประชารัฐและก็พรรคร่วมรัฐบาลนะครับ หลังจากนี้ครับ คงจะต้อง ทบทวนในการใช้ยุทธศาสตร์ครับ ทบทวนซึ่งตอนนี้เวลาเหลืออีกก็ไม่มากนักครับ จะต้องมีการทบทวนยุทธศาสตร์ของการเลือกตั้งใหม่ให้ดีครับลดละเลิก แนวความคิดแบบอำนาจนิยมครับที่ ฝังอยู่ในชุดความคิด mindset และก็ก้าวไปข้างหน้าให้ทันต่อการทำงานแบบตอบโจทย์ตรงเป้าหมายของประชาชนมิฉะนั้นแล้วอย่าหาว่าผสดร.กนิกานะครับไม่เตือนครับ ท่านอาจจะเกิดการพ่ายแพ้แบบหมดรูปครับของฝ่ายขั้วรัฐบาลก็เป็นไปได้ในการเลือกตั้งสนามใหญ่ที่จะเกิดขึ้นอีกไม่นานนะครับเพราะว่าห้วงเวลา8ปีที่ผ่านมานั้นทำได้เพียงแค่ให้ประชาชนรู้แบบยัดเยียดให้รู้และให้เข้าใจแต่ต้องไปให้ถึงความเชื่อมั่นและก็สนับสนุนผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าไปสวมจิตวิญญาณนักการเมืองอาชีพแบบเสือหิวประคองเก้าอี้ครับนี่เป็นคำพูดที่ออกมาจากใจของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับ นพดล กรรณิกาครับผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพล วิเคราะห์เอาไว้ครับ ส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ใจครับบอกว่าถ้าเผื่อยังคงใช้วิธีการตัดสินในการทำงานโดยการอิงอำนาจนิยมนะครับเหมือนเดิมครับผลออกมาแล้วตอนนี้คือโลกมันแปรเปลี่ยนแล้วออกมานี้เกรงว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าคือการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าจะพ่ายแบบหมดรูปครับเหลือเวลาอีกไม่นานจะต้องรีบทบทวนการดำเนินการเชิงยุทธศาสตร์ครับเป็นคำเตือนอีกครั้งหนึ่งจากทางด้านผอ.ซุปเปอร์โพลครับว่าอย่างนี้ครับ อ่ะทีนี้เราก็มาถึงสุดท้ายจริงๆทีนี้ครับถ้าเผื่อใครนะครับมีรถมีราต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้นะครับไปที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับ ดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าด้วยเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on-road off-road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยครับแล้วก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำครับแล้วก็ให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำคุณกัญญาเองก็รวมทั้งการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนด้วยผมเองก็เป็นลูกค้ามายาวนานนะครับ มายาวนานกับถาวรยางยนต์นะครับตั้งแต่รถคันแรกจนถึงปัจจุบันนี้ครับ คุณกัญญาเองก็ย้ำจะดูแลรถของท่านเป็นอย่างดีเสมือนหนึ่งว่าเป็นรถของคุณกัญญาเองครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่เป็นผู้สูงวัยครับมีใบหน้าที่มีรอยตีนกาเหยียบย่ำที่ใบหน้านะครับโดยเฉพาะหางตาเดินเหยียบย่ำมายาวนานครับอยากหน้าใสปิ๊งเหมือนผมนี่ครับนี่ต้องใช้ดุสิตาเซรั่มครับผมเองก็ใช้มาร่วม1ปีนะครับจึงกล้านำมา ประชาสัมพันธ์ในรายการนี้เป็นสินค้าในเครือของทางด้าน Clean Radio ครับเหมือนกับทางด้าน Easy แล้วก็น้ำมันเหลืองครับเพราะว่าจากการใช้งานจริงแล้วได้ผลมากทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเซรั่มดูแลผิวหน้าดูแลผิวกายและก็ดูแลผมครับรวมทั้งโฟมล้างหน้าแล้วก็ครีมกันแดดด้วย ที่ผมสนใจมากก็คือเซรั่มหน้านะครับสังเกตว่าไม่มีรอยริ้วรอยเลยครับนี่ผมพูดเองเลยนะไม่มีริ้วรอยจริงๆครับ นะฮะมีน้อยมากเลยครับเวลายิ้มก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าใบหน้านี้เรียกว่าแม่เหมือนหนึ่งว่าฉีดโบท็อกเลยนะฮะผิวเนียนนุ่มครับ และก็เวลาทาแป้งนี้ไม่เป็นโอกโลกครับนั่นคือหน้าเนียนนะครับและขณะเดียวกันเวลาที่ใช้กับผมนะครับผมนิ่มเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะคนที่ย้อมผมคุณผู้ชายที่ย้อมผมนะครับพอมาใช้ดุสิตาเซรั่มนะครับผมจะนิ่มเป็นธรรมชาติครับไม่มีแข็งกระด้างนะครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปถนนผาแดงตรงข้ามกับโรงเรียนสีทองวิไลใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชคนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับถ้าเผื่อใครที่จะซื้ออัฐบริขารไป ถวายพระที่ท่านเคารพศรัทธานะครับแนะนำไปที่ร้านอุปถากสาขา2บ้านหัวเรือนะครับซึ่งเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านอัฐบริขารที่ครบถ้วนและก็มีการตัดเย็บถูกต้องตามหลักของพระธรรมวินัยนะครับถูกทำถูกวินัยและก็จากใจใช้ได้จริงครับ ซึ่ง เป็นการตัดเย็บด้วย ชาวบ้านอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ และก็มีการควบคุม QC นะครับรวมทั้งการย้อมด้วยสีธรรมชาติผ้าเป็นผ้าฝ้ายจากญี่ปุ่นครับ เพราะฉะนั้นท่านเองนี่นำไปเป็นสินค้าพรีเมียมสินค้าเขาดีจริงๆครับนะฮะท่านสอบถามรายละเอียดได้กับคุณจิตนานะครับ 0902711169 0902711169 ครับร้านอุปถากที่บ้านหัวเรือสาขา2นะครับมีทั้งสีราชนิยมถวายพระบ้านสีกลักถวายพระธรรมยุทธ์สีแก่นขนุนถวายพระสายวัดป่าครับไปเลือกได้ที่ทางด้านร้านอุปถากสาขา2บ้านหัวเรือครับเช้าวันนี้ก็คงจะต้องร่ำลากันเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการช่วงบ่ายผมกลับมา ไม่แน่ใจเพราะว่าวันนี้ผมมีประชุมนะฮะในช่วงบ่ายครับ อาจจะได้ดูคลิปอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการครับและขอให้มีความสุขสดชื่นตลอดทั้งเช้าทั้งวันครับ จากใจนะฮะสวัสดีครับ